ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจ ให้กับนักแสดงควงกองไฟ จากกรุงเทพมหานครกู้เกียรติ
นะครับวันนี้ถือว่านะครับ ผมขอถือว่าเป็นงาน meeting รวมพลพี่น้องกันแล้วกันนะครับถือว่า
รวมพล คนรักดาบ
ใช่ครับวันนี้ใครอยากร่วมสนุกครับใครมีฝีไม้ลายมืออะไรอยากมาโชว์นะครับวันนี้
เชิญเลยฮะ
สำแดงฤทธิ์ได้เต็มที่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
อาจารย์ซิ่งครับอาจารย์ซิ่งเอาสักหน่อยไหมอาจารย์ซิ่ง
อาจารย์ซิ่งครับอาจารย์ซิ่งเตรียมตัวนะฮะจากพิษณุโลกเตรียมตัวเลยจากพิจิตรเตรียมตัวนะฮะ จากสุโขทัยครับมอส
มวนซื่นโทแซวครับวันนี้
อาจารย์มอสจากสุโขทัยฮะแอบอาจจะล้างมือมานานครับเด็กๆหนูๆอยู่ใกล้ระวังลูกไฟด้วยนี่ฮะโอ้โห
ใช่ครับช่วงนี้
ช่วงผ่านเป้าฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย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 
ช่วงนี้ก็บอกว่าต้องล้างมือกันนานครับเพราะว่าโควิดนะครับ
ถูกต้องฮะประมาณสองปีกว่าครับ
ล้างจนมือเปื่อยครับ
เกือบเป้านี่ฮะปากโอ้โหขอเสียงปรบมือครับสำหรับท่านี้ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แม่ ปากผาดเป้าโอ้โห มาดูฮะ
ฮัลโหล
ยก ยกเฮ้ยแม่
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
อีกหนึ่งที เป็นไงเฮ้ยตีลังกาเฮียฮ่า
ว่าไงครับสุโขทัยยอมไหมครับสุโขทัย
สุโขทัยอาจารย์มอสอย่ายอมครับอาจารย์มอส อาจารย์ซิ่งจากพิจิตรครับ
อาจารย์น็อตอาจารย์น็อต
อาจารย์น็อตครับ
อาจารย์จีเรียกครับ นะครับต้องขอ
ต่อเลยฮะต่อเลยด้านหลังด้านหลังฮะด้านหลังฮะ
ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์จี
ด้านหลังฮะมาเลยฮะ ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจนะ
ขอขอบคุณ
ว่าแล้ว
อาจารย์จิรวัฒน์นะครับจากกรุงเทพนะครับที่นำคณะทีมงานนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาช่วยในงานนี้
โอ้ มาดูต่อ
นี่ครับนิ้วเดียวครับ
ไป นี่ตบมือหน่อยฮะ
เขาเป็นคนชอบใช้นิ้ว
ไป เป็นการแสดงเป็นการแสดงฮะ
ถ้าเมื่อกี้ไอ้ที่นิ้วเดียวเขาชื่อว่าท่าคุดหิ้วนาค
คุณคุณยูนา
ใช่ครับคุดหิ้วนาค แต่ละท่าไม่ได้มีชื่อนะครับอย่างเช่น อะไรวะ
เอ้ย
ชื่ออะไรนะ
เป็นไงฮะ
ลืมลืมแล้ว
เป็นไงปาดได้เหมือนกันนะนี่โอ้ ตบมือหน่อยฮะแม่ถึงอ้วนแต่ก็ผิวอะ น้ำหนักไม่ใช่ปัญหา
ใช่
ปัญหาอยู่แค่ไฟลวกขาหรือเปล่าฮะ
เอ๊ะ
ไปยังไงอะดับไฟเลยเปล่า
นี่ครับโอ้ยยังไม่ดับยังไม่ดับอ๋อโชว์พ่นหน่อยโชว์พ่นหน่อยครับ
จะมาแล้วโชว์บนหน่อย
ใครอยากดูอาจารย์หมอพ่นขอเสียงปรบมือดังๆครับ
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาเฮสวนมาแล้ว
มาเหสวนยุทธศิลป์ครับหรือ พี่ดีมของเรา หนุ่มน้อยจากอ่า กำแพงเพชรนี่ครับโอ้โห บอกแล้วครับอย่าให้ไหลครับตรงนี้บอกแล้วครับงานลอยกระทงสุโขทัยคืนละหกสิบลิตรครับ
นิ้วเดียวฮะ เนี่ยครับพุทธหิ้วหน้าฮะนิ้วเดียวโชว์อีกตอนเนี้ย
นี่
ไปดู
ชะ
มาเหสวนฮะ ยุทธศิลป์ ยังไง ยาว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 จังหวะนี้ไป
เอ้ย
ล้างมือมานานนะ
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เอาใหม่จังหวะไม่ดีเมื่อกี้ไป
โอ้โห
โอ้ อาจารย์น็อตมาแล้วอาจารย์น็อตอาจารย์น็อตลงมาแล้ว
อ๋อจำนั้นไม่กินแตงโมครับจำนั้นกินแตงโม
จากกรุงเทพครับจากผู้เกียรติกรุงเทพมหานคร
นี่ครับอาจารย์โดโด้ครับคอยดูนะครับควงไปพ่นไปครับอาจารย์โดโด้สุดหล่อของเรา จับตาด้วยเดียว
หนึ่ง โอ้ย
โอ้โห
หนึ่งสองสา
โอ้โห
ม
ใครนะครับที่กำลังทำนาครับเพี้ยลงข้าวบอกได้เลยครับ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเราไปไล่เพี้ยไล่แมงให้ ใช่
ยังไง มีใครต่อหรือเปล่าฮะ
ท่านี้เขาเรียกว่าท่า ท่าอะไรครับ
ดับไฟ
ท่าพระจันทร์นะ
ข้าพเจ้า
ท่าอัคคีสลายครับหรือว่าท่าดับไฟ
อัคคีสลายดับได้ไหมดับได้ไหมเป็นแรงใจดับได้หรือเปล่าดับได้ไหมไม่ได้ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ให้อาจารย์มอสครับอาจารย์บอสครับไม่ได้ให้อาจารย์มอสไม่ได้ให้อาจารย์มอสอาจารย์มอสดับไฟ
ได้ไม่ได้ ดับไม่ได้ไฟ ดับไม่ได้ไฟ อัคคีสลายฮะ
นี่ ดูวิธีการดับไฟครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะโอ้
พี่
ดูท่าดับไฟพร้อมกันมา เฮ้ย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 
ครับ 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 ไม่ดับดับไหม
เฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้ยนี่วิธีการง่ายๆอาจารย์มอสเฮ้ยเฮ้ยง่ายสุดเออ
เออขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เออ นี่ครับ
โอ้สุดมัน สุดมันนะ